ก็ไม่รู้ว่าอะไร ทำให้เราได้พบกัน
เออแกรู้ป่ะวันนี้จะมีรุ่นน้องเข้ามา
เออใช่เราจะมีรุ่นน้องแล้วนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราจะดูแลรุ่นน้องเราอย่างดีเลย
เฮ้ยแกเป็นไงบ้างอะวันเนี้ย
ก็ดีอ่ะเรื่อยๆดี อืม เฮ้ยแก นี่น้องรหัสเราที่อยู่ตรงนี้
ใช่เหรอ
เออใช่ เออ
น่ารักดีนะ
น่ารักเหรอ
น่ารักดี
เฮ้ยแกฉันนึกอะไรดีๆออกแล้วเว้ย
อะไรอ่ะ โอ้ ดีนะ
น้องคะน้องใครรหัส037ครับอ่ะพี่รหัสฝากขนมมาให้
ผมครับ
แล้วสุดที่
ไม่มีนะ
ดีจังได้ขนมจากพี่รหัสด้วย
แน่นอน
สวัสดีครับรุ่นพี่
น้องๆกินขนมป่ะพอดีพี่แพ้แป้งคุกกี้อ่ะ
น้องน้องน้อง พี่หลานเขาฝากชีสมาให้อ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
เออไปละ
เยอะมากด้วย
ได้อีกแล้วเหรอ
แน่นอนพี่น่ะเขาใส่ใจไง โอ้เขาเลยเอาชีสมาให้เยอะแยะเลย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยซีหลอกชีสมันเกินอ่ะ
พี่ครับอันนี้ใช่ชีสที่จะแจกน้องนักศึกษาหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะพี่ซีหลอกมาเกิน
ผมขอชื่อหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
เฮ้ยไปก่อนนะนัดพี่รหัสไว้ติวหนังสือ
พี่รหัสอีกแล้วเหรอ
นัดเขาไว้อะเขาจะติวให้
อ๋อ
ไปก่อนนะ
อืม
อ้าวยังไม่กลับอีกเหรอ
อ๋อยังครับเดี๋ยวไปหาที่ติวหนังสือครับ
อ๋อวิชาอะไรอ่ะ
พื้นฐานการเขียนโปรแกรมอะครับ
อ๋อเฮ้ยเพื่อนพี่เก่งเดี๋ยวให้เพื่อนพี่ติวให้มา
ได้ครับ
งั้นปะ
ฮ่านี่เราไม่มีพี่รหัสจริงๆอ่ะเนี่ย พี่ครับผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
รหัส041อะครับยังรุ่นพี่เขายังอยู่หรือเปล่าครับผมรู้สึกเหมือนว่าผมไม่มีรุ่นพี่อะครับ ไม่มีคนเอาขนมมาให้ไม่มีคนเอาชีตมาให้แล้วก็ไม่มีคนติวให้อะครับ
น้องใจเย็นๆก่อนนะที่รหัสน้องอ่ะก็อาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
ก็ไม่รู้ว่าอะไร ทำให้เราได้พบกันทั้งที่มันไม่
อ๋อปกติไม่ชอบกินอันนี้นี่อ๋อซื้อไปฝากน้องรหัสน่ะ
เธอต่างกับฉันมากมาย
พี่คะถ่ายเอกสารหน่อยค่ะ
อ้าวแกมีอยู่แล้วจะถ่ายอีกทำไมอ่ะ
อ๋อถ่ายให้น้องรหัสน่ะ
อืม
เฮ้ยพลอยแกเก่งวิชาพื้นฐานของโปรแกรมนี่ช่วยติวให้น้องรหัสเราหน่อยได้ปะ
เฮ้ยแต่ช่วงนี้เราก็งานเยอะแล้วอ่ะแก
แลกกับไลน์พี่บอสปีสี่เอาเปล่า
เบอร์ได้ปะแก
โอเค
งั้นก็โอเค
โอเคนะ ได้
พี่น้องผมครับพี่ใช่พี่หลักผมปะครับ
ยินดีต้อนรับสู่หลักสูตรไอทีนะ
ก็ไม่รู้ว่าอะไร ทำให้เราได้พบกัน ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอก็มีโลกของเธอ ต่างกับฉันมาก
แรงบันดาลใจที่แต่งเรื่องรหัสหรรษาขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้รู้ถึงความสำคัญของพี่รหัส ในเวลาที่เราที่เป็นนักศึกษาใหม่ เพิ่งก้าวเข้ามาในรั้วมหาลัยนั้นเนี่ย ทุกอย่างมันจะเป็นสังคมใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีพี่รหัสในการช่วยเหลือดูแล ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียน หรือการใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ซึ่งอยากจะให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจว่าพี่รหัส ก็ เป็นสิ่งที่ดีเวลาที่เราเข้ามาเรียนในรั้วมหาลัยนะครับ
เธอเป็นมากกว่านั้น เธอคือคนที่ฉันรัก